สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับกับ LEVELMAX Game and TCG นะครับในช่วงเกลือแทนคุณครับผม อันนี้เป็น Collector Booster ของ Wilds of Eldraine กล่องที่ สาม แล้วเราอนุมัติงบกล่องที่ สาม มาได้แล้วนะฮะ <laughs> เรียบร้อย เมื่อกี้กล่องที่ หนึ่ง รอด กล่องที่ สอง น่าจะไม่รอดเท่าไหร่ เรามาดูกล่องที่ สาม กันดีกว่านะฮะว่าจะรอดไหมกับ สิบสอง ซองของ Wilds of Eldraine นะฮะ ชอบการเปิดแบบนี้นะฮะ การเปิดกล่องแบบนี้ เกลือแบบนี้ หรือรอดแบบนี้ กด subscribe กดไลค์ และกดแชร์นะครับ แล้วมาดูกันตลอดว่าเราจะเปิดอะไรบ้างและได้อะไรบ้าง มาดูกันเลยดีกว่าครับ ไม่ขาดครับ <laughs> แต่ต้องเปลี่ยนไปใช้มีดแบบช่องอื่นบ้างไหม มีดอะไรนะ เทพเทพขวานไหมขวาน ขวานเปิด โอ้โห ล้างไม่ดีนะครับ กล่องนี้นะฮะ ซองสวย ปกติซองสวย เปิดไม่สวย ทั้งซองไม่ค่อยสวย รับรองเปิดสวยแน่นอน โอเค นี่สับนะ สับ ลองทำพิธีกรรมบ้าง สับสไครต์นะฮะ เรียกคนดูเข้าช่องนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ชอบใจนะครับ อยากให้เพื่อนเกลืออย่างนี้ หรืออยากให้เพื่อนดูอุทาหรณ์ก็แชร์ให้เขาดูนะฮะ การเปิดซอง มึนๆแบบนี้นะฮะ ไปครับผม ซองแรกกับ Wilds of Eldraine Collector Booster ครับ ไปครับกล่องที่หนึ่งนะฮะ อย่าลืมนะครับ ชุดนี้แลอยู่ด้านหน้านะฮะ Collector นะฮะ ต้องไปฟีบนิดนึง โอเค นี่นะฮะ Common ใบแรก ฟอยล์นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เปิดตัวใบนี้ใบเดิม เก็บแรใบที่หนึ่งนะฮะ โอ้โห กำดอบ Prisoner นะฮะ แบบฟอยล์นะฮะ ใบที่สองครับ เยนา Red Tooth Regen อันนี้ skill อืม อืม Enchantment โอเค มาครับเอ๊ะโอ้โห เป็น standard สามใบติดนะฮะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่แหละ โอเค ต่อมาฮะ ใบที่ลงท้าย โอ้โห Primal นะฮะ Primal ไว้นี่ก่อนเลย ฟอยคือฮึบโอ้โห Nature View ฟอยนะฮะ อนิเมะด้วยนะ โอ้โห โอ้ยโอเคไว้ตรงนี้เลยฮะไว้ไหนดีไว้นี่แล้วกัน อนุสรณ์ <laughs> เป็น token fairy นะฮะ Food Fairy ไปต่อไม่ถูกเลยทีนี้ ไปครับซองที่สองนะฮะ เอ๊ะทำไมนี่แอร์ร้อนๆนะ โอเคนี่ food นะฮะ food โอเค uncom foil ปึ๊บ Dark Twitch โอเคแลปึ๊บ นี่นะครับโอ้โหแลนะครับ ฟ้าเขียว โอ้โหโค้งมาเลยมาถึง <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้โห ปึ๊บ โอ้โห โอเค นี่ครับ Throne of Eldraine นะฮะ Full Art Foil มาด้วย โอเค เก็บไว้ตรงนี้ โอเคไปต่อไปอึ๊บ โอเคมังกร เปลี่ยนที่นิด โอเคครับมังกรสุดหล่อ มังกรสุดหล่อนะฮะ มาครับ อึ๊บ โอ้โอ้มาแล้วโอ้โห Smothering Tithe นะครับโอ้โหรอน้องจะร้องไห้นะฮะ รอน้องจะร้องไห้มาแล้วนะฮะโอ้โหโอเคครับผมอยากได้มากนะใบนี้ มาแล้วนะฮะโอ้โห นะฮะโอ้ใครยังไม่ได้นะฮะโดนผมล้อแน่นอนนะฮะวันนี้นะฮะ <laughs> เรียบร้อยพอแล้วไม่ต้องเปิดแล้วได้ไหมจบเนาะ <laughs> ไม่ได้สิไม่ได้โอ้โห นี่ อะไรเนี่ย Aggravate Assault อ๋ออ๋อก็เป็น Full Art ของ นี้แบบฟอยล์โอเคเอาไว้นี่แล้วกัน นี่โอเค ล้อน้องจนร้องไห้ <laughs> มา ไปต่ออ่ะเขายังชั่วคลิปนี้ ยังไงก็ได้ พอแล้วได้ของที่อยากได้นะเอาแล้ว เสียดายนางไม่เห็น น้องเงือก Rhystic Study นะฮะเห็นแต่ใบที่เป็น อาร์ตแบบนี้นะ โอเคอันนี้ Raid Bombardment Bombardment เยอะจริง Goblin Bombardment ฮึบ ไว้เลยนะครับโอเค The Island Crack อันนี้ไปธรรมดานี่ครับผมฟอยธรรมดา ไปต่อมาคือฮึบ คอร์ดนะครับคอร์ดอเวนเดนนะฮะ นี่นี่แล้วกันนะคอมมอนเอ้ยคอมมานเดอร์ ฮึบ อ่า Restless Fortress นะแบบ Full Art นะฮะ นี่นะฮะ <coughs> ต่อมา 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 ต่อมาคือ อึ๊บ Mana Flare Full Art แล้วก็ rare foil foil คือฟวับอือหือ โอ้โห Talion Messenger ครับผม เป็นคนส่งเอกสารของ Talion ไว้ตรงไหนดีทีเนี้ย โอ้โห ตึงเลย ไว้นี่แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ ซองที่สี่นะครับผม ซองที่สี่ โอ้โห ชิป โอเค ฟูด Uncommon Foil คือ Season of Growth นะฮะ โอเค ไป แลไปที่หนึ่งปึ๊บ อ้าว กระต่ายโหด กระโดดแทงคอนะฮะ แล้วก็บันนี่คอนะฮะ แบบ full foil เอ้ย ไม่ใช่ full foil foil โอเค มา ใบต่อมา อึ๊ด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 เอ้ย โอ้โห ไปเลย เร็วๆเลย <laughs> โอ้โห Feral Encounter นะครับ ก็ ศูนย์จุดเก้าเก้า แก๊ง ศูนย์จุดเก้าเก้า ไป ต่อมาคือ อึ๊บ เป็น Mythic นะครับ โอเค เบรูน่า แกน สควอลนะฮะ นี่ Mythic ของ ชุด standard เอาไว้นี่แล้วกัน คู่กับมังกรไป เอ๊ะ ชิป อ๋อ Force Fusion Force Fusion ไปนี่เลย ไป โอเค Human ไปดูดีกว่า <laughs> Spectre of Mortality Foil Full Art นะฮะ ไว้นี่แล้วกัน โอเค ซองที่ห้าครับผม เราจะไม่เฮ ซองเดียวไม่ได้นะ <laughs> ถ้าต้องมีอีกสิโอเค อันนี้ uncom foil นะฮะ เกฟฟินนะ โอเค อึ๊บ อืม Messenger ครับ เขาอยากให้เราส่งเอกสารบ่อย มาสองตัวแล้ว ปึ๊บ โอเค <laughs> Libertad Livestock ต่อมาครับ ปึ๊บ Winding Twin ครับ นี่เป็น Fairy อันนี้แล้วกัน แล้วก็ต่อมาเป็นอึ๊บ โอ้โห Flying Sanity นะครับไว้นี่เลย แล้วก็ Foil อะ Foil อะอะอะโอ้โห เป็น Full Art โลแวนนะครับ โอ้โห สวย สวย สวยอยู่ ต้องแยกดีกว่า <coughs> เอาไว้นี่แล้วกัน โอเค ไปซองที่ โอ้ ซองที่หกนะฮะ <coughs> อืมซองที่หก Uncom นะฮะ แล้วก็ Mantle แล้วก็ Uncom Foil เป็น โอเค Impact Tremor สวยครับสวย โอเค ไป เปิดต่อ จึ๊บ โอ้โห Moss Wood Dead Knight นะฮะ Adventure Draw Card นะครับ Losing Light โอเคนะ โอเค ไปต่อ โอเค แต่เราคงไม่ได้ใช้ใช่ไหม Fairy Slumber Party นะฮะ Return all creature ปึ๊บ อะไรเนี่ย Devouring Sugar Mouse Sugar Mouse Emperor Emperor ดำขาว อึ๊บ อ้าว Land Tax เฮ้ย Land Tax ชุดที่แล้วเราเปิดไม่ได้นะ Commander Master มาเปิดได้ในนี้นะ Land Tax ยักษ์ม้วน <laughs> ไว้ไหนดี นี่แหละ นี่แหละ โอเค แล้วก็ foil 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 โอเค มังกรสุดหล่อแบบฟอยล์นะฮะ หล่อจริง เชิดด้วย เชิดยิง โอเค แยกนิด นี่ดีกว่า โอเคแหละ ปล่อยน้องไว้อย่างเงี้ยแหละ ค่ะ ซองที่เจ็ดครับผม เจ็ด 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 อึ๊บ อ่า แวมไพร์ดิ ไลท์ นี่ uncom uncom Dragon Mantle นะครับ ชุดนี้ฟอยล์สวยนะฮะ อ่ะ rare ใบที่หนึ่ง อันนี้ Ingenious Prodigy โอเค ซึบ โอ้โห Mystic Commander นะ คอวอไอคอวโคอาลาลาลานั่นแหละ Dragon Noble นะ โอเค ได้แปด ได้สี่สี่ ไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ ปึ๊บ โอ้โห land โอเค land ฟ้าแดง full art นะฮะ ร้องปึ๊บ โอ้โห นี่เจอทุกบล็อกนะฮะ บอลดำ บอลดำ ฟอย ฟอยอึ๊บ โอ้โห คนขายหนังสือนะฮะ Spellbook โอเค เหลืออีกห้าซอง มา ห้าซอง กริบ กริบมาก <laughs> อันนี้มีเอาไปสอง สอง สองลาย อึ๊บ ไป โอเค คอม อันคอมฟอย อะไรเอ่ย Intangible Virtual Creature Token โอเค มา ฟึบ โอเค โอเค Imodent Pyrohammer นี่ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ฟึบ อะไรเอ่ย ทำไมลายแปลกๆ สีอะไรเนี่ย <laughs> สีจางปิ้น ปิ้นระเบิดปะเนี่ย โอ้โห Malevolent Witch Kite นะฮะ แล้วก็ เละเลยทั้ง ทั้ง ทั้งการ์ดเลย อันนี้ไม่ใช่ อะไรนะ อะไร อะไรเฟตตินะ <laughs> อันนี้กระจุย กระจุยตี โอเค ไปต่อ ปึ๊บ โอเค เวอร์เจอร์แดงครับ อีกแล้ว โอเค อันนี้ มิสติก ลองฟอย โอ้ย Hardest Scale ไป ฟอยครับผม ฟอยคือ ฮึบ โอ้โห Dawn of Hope นะฮะ Full Art คือ ไม่เรียก Full Art เรียกฟอย มีรอยตัดเล็กน้อย โอเค ไป เหลืออีกสี่ซอง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ดูหนักจังไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> นี่ก่อน โอเค ไป ตัดชื่อ ลื่นปืดมากนะ ซองชุดนี้นะ การ์ดเกิดเหมือนกระดาษเคลือบเปลี่ยน เล็กน้อย โอเค อันนี้ uncom foil ฮะ ไฮเฟโอเค มา ปึ๊บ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 เอาแรงๆเอ้า อ๋อ ยัง ว่าไม่นาน กิฟฟิน ปึ๊บ อ๋อ นี่ไง Lab of Fate มาครับแรงครับ ปึ๊บ Mystic นะครับ โอ้โห Mystic Eliot of the Charm Apple นะฮะ แม่มด หนึ่งในแม่มดนะฮะ โอเค ไว้ตรงนี้ ชุดนี้มีแม่มดสีนะฮะ โอ้โห Malleable Malleable Imposter นะ อืม นี่ก็ นี่ก็เป็นรอยอีกแล้ว เป็นรอย รอยปริ้น อืม ฟืบ อะไรเนี่ย Mosswood Dead Night นะฮะ ไป ลอง สองคือ As for Toll นี่ ไม่มีอะไรไปต่อเลย ฟอย ฮิวแบนนะ ฮิวแบน ฟอยคือ ฟึบ โอ้โห Hydra Clouds of Winter นะฮะ โอ้โห Let it go ไป Let it go ดีกว่า Let it go เหลือสามซอง ไป เริ่มที่ทางขวาก่อน อืม มีกรรไกรก็ดีอย่างนะครับ ไม่ต้องเสียแรงตัดนะครับ <laughs> แต่เสียวการ์ดเล็กน้อย เฮ้ย โอเค Gap of Fate Uncom Foil คือ โอ้โห ไอเนี้ย Spreading Seas สวยนะเนี่ยแบบเล่น เอามา ไปเลยนะครับ Questing Druid นะฮะ โอเค ไปที่สี่จากหลังก็คือ Sentinel of Lost Law นะครับ น่าจะ Lost แน่แล้วเราดูแลทรง ไป สาม อือหือกระต่วยฮะ Pollen Shield แล้วก็ลองสุดท้ายคือ ฟึบ เลลายฟ้านะฮะ อืม ฟอยล่ะ ฟอย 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 อันนี้หนูนะ หนู หนู สาม สอง หนึ่ง ฮึบ อื้อหือ อะไรวะเนี่ย Song of Totentan Totentan โอเค เยี่ยม เยี่ยมไปเลย สองซองสุดท้าย อ่า ซองนี้ แอบแน่น อื้อหือ ยังไม่เห็นหน้าเจเลย อื้อหือ สงสัย จะเป็นบล็อกสุดท้าย <laughs> ฟึบ โอเค เปิดมาเป็นคอม นี่กาวซีล ข้างๆ เป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ลาย โอเค อ่ะ เนี่ยลื่นๆมันๆนะ ชุดนี้การ สาม สอง หนึ่ง ฮึบ โอ้โห เดี๋ยวเนี่ย Likeness Looter นะ เปิดฮึบ ฟูดไฟ โอ้โห วาง เปิดมา ปึ๊บ อะไรเอ่ย Heart Flame Duelist กองท้ายคือ คือ ฮึบ โอ้โห อนิเมะฮะ อีกใบนะครับ Defense of the Heart นะฮะ Mystic แต่ก็ราคาไม่สูงมากนะ โอเค เอาไว้อยู่นี่แล้วกัน โอเค ฟอยคือ เปิดเลย ฟับ โอ้โห Waste not Waste not foil โอ้โห ซีด ซีด Waste not แต่นี่แหละ Waste Waste แน่นอนตอนนี้ซองบล็อกนี้ น่าจะ Waste โอเค ซองสุดท้ายแล้วฮะ กับบล็อกที่สามนะครับของ เกลือแทนคุณ Wilds of Eldraine นะฮะ ถ้าชอบใจนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ แบ่งความช้ำนี้ให้เพื่อนดูนะครับ เพื่อนจะได้ไปช่วยเปิดแบ่งความช้ำกันนะฮะ ให้ทั่วหน้านะฮะ ช้ำแบบไหน ช้ำด้วยกันนะฮะ โอเค ซองสุดท้ายแล้ว มา อันคอม ปุ๊บ อ่า Compassion อืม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  Mystic นะครับ โอ้โห Moon Shaker นะฮะ เข้าเรียขาวครับผม โอเค ใช้ได้แล้วใบนี้ โอเค ใช้ได้กับใบนั้นแน่ๆนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้โห สีดำแทบจะขาวแล้วฮะเนี่ย เป็นรอยหมดเลย Netling Nuisance นะ เออมี Commander มา ฟึบ โอ้โห คันเลน คันเลนแฟร์บอท เราได้คันเลนทุกบล็อกเลยนะตอนนี้ที่เปิดมา เคนรันไม่ใช่แคนรันเคลัน ซองสุดท้ายนะครับเป็นอะไรเอ่ย นี่ก็น่าจะถูกบล็อกเหมือนกันแฟรี่ แฟรี่ สุดท้ายนะครับ อ่ะดูด้วยกันใกล้ๆสามสองหนึ่งอึ๊บโอ้โห โอเคครับไม่ต้องบอกชื่อดีกว่าบ่อยปล่อยมันไป เดี๋ยวเราสรุปราคาไว้เหมือนเดิมตรงนี้แถวนี้โอเคครับชอบใจนะฮะแบบนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับเดี๋ยวเราจะเปิด อันกันต่อไป เดี๋ยวจะมีโปเกมอนเดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะฮะตามคิวขอบคุณมากครับสวัสดีครับ